สวัสดีครับ วันนี้ผม Weenonny จะมาสอนวิธีการ ให้จอย Nintendo Switch เนี่ยใช้ได้ใน คอมพิวเตอร์นะครับผม มีอยู่2วิธีก็คือใช้ Steam ครับ นี่ตั้งค่าเลย ครับ ใช้ Steam อ่ะ ไม่ใช่นี้ นี่เรียบร้อยใช้ Steam หรือ ถ้าเกมนั้น เป็นเกมที่ สามารถนำเข้ามาใน Steam ได้ก็กดตรงนี้ครับ ถ้ามันเข้ามาได้นะ แต่ในกรณีนี้ของวันของคลิปนี้ ถ้าผม ใช้ เอาเกมเข้ามาใน Steam ไม่ได้เนี่ย มันจะทำยังไง มาดูกัน เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ผมลองมาหลายอย่างแล้ว อ่ะ ไอตัวของ X output เนี่ย มันใช้ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันอิงจากตัวนี้ผมพิมพ์ก่อน control เนี่ย XB setup นี่คือตัว Gamepad ของผมนะครับ ตัวนี้ มันไม่ขยับเลยเห็นไหมไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว ก็คือตัว X output เนี่ยผมลองใช้มันใช้ไม่ได้ มันไม่ขยับมันอิงจากอันนี้เมื่อกี้นี้ ผมเลยจะมาใช้ตัวนี้ครับ BetterJoy for Cemu ไปครับ GitHub นั่นไม่ใช่จอย ไปที่ ครับ delete อันนี้ ปิด โหลดมาครับ กดไฟล์ zip มา โหลดมาเลย โอเคผมลงมาแล้ว คุณก็ไปลงที่ไหน แล้วแต่ที่คุณอยากลงนะ โอเค กด Extract all มา ปึ๊บ แล้วก็ ลบไฟล์ zip ออกไปเพื่อประหยัดพื้นที่ ไปที่จอยครับ ก็กด exe ของมัน และนี่ขึ้นแล้วตอนนี้ โอเคแล้วก็กด locate ไปครับ locate ก็คือมันจะสั่นที่จอยนะ ผมจะให้ใกล้ๆ นี่สั่นสั่นสั่น โอเคไหนดูซิ ขึ้นไหมนี่มาแล้ว นี่มาอีกอันหนึ่งแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยครับ เล่นได้เลย ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ผมหยุดนะ นี่ผมหยุดแล้ว กดบัม ขยับดิฟไปมา ได้แล้วครับจอย ก็ขอให้โชคดีกับการ ใช้จอ Nintendo Switch นะครับ กับคลิปนี้สวัสดีครับ